สวัสดีครับ อั้มมีดหมอนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอ หลวงพ่อเดิมลายนาคเกี้ยวช่างสอนมาให้ดูนะครับ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ 9 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้วนะครับ เป็นฝักไม้ด้ามไม้นะครับ รัดหวายใหม่ มาดูด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ สวยงามครับ เป็นศิลปะ ลวดลาย ตอนยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ตีขึ้นโดยช่างสอน อายุก็จะอยู่ที่ 90 กว่าปีขึ้นไปครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0647210959 ครับ ไม้เก่าจนแตกเองธรรมชาติ ด้ามและฝักทำมาจากไม้พยุงนะครับ งดงามมากๆ เก่าธรรมชาติ มีดเล่มนี้ประสบการณ์เยอะครับ เจ้าของเก่าเป็นหมอธรรมนะครับ ใช้ทำน้ำมนต์นับครั้งไม่ถ้วน นะครับ ประสบการณ์ดีพุทธคุณแรงแนะนำเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าจนแตกเองนะครับ บ่งบอกถึงอายุที่มากนะครับ และร่องรอยการใช้งานนะครับ มีดมีประวัติ ที่ดีนะครับ ประสบการณ์สูง ทำน้ำมนต์รักษาคนที่ ถูกคุณไสยเล่นงานมานักต่อนักนะครับ แนะนำเล่มนี้เลยนะครับผม ด้ามและฝักทำมาจากไม้พยุงด้วย เป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็รัดหวายให้ใหม่ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของมีดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันครับ มีดแท้ดูง่ายนะครับ ใครที่กำลังเริ่มต้นอยู่แนะนำมีดแบบนี้นะครับ ฝักไม้ด้ามไม้ ราคาจะไม่แรงมาก แต่พุทธคุณไม่ได้แพ้ด้ามงา ไม่ได้แพ้มีดสาลิกาเลยครับ เพราะเป็นมีดที่หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกเองกับมือทุกเล่มนะครับ ของมีพุทธคุณของมีครูบาอาจารย์ครับผม แนะนำนะครับ เล่มนี้นะครับ ลายนาคเกี้ยวช่างสอนหาค่อนข้างยากนะครับ สวยงามครับผม ได้ไปก็จะเป็นสิริมงคลที่ดีแก่ท่านนะครับ ขนาดความยาว9นิ้วนี่ก็ยังพกติดตัวได้สะดวกนะครับ หรือจะนำไปไว้บนหิ้งพระก็ได้นะครับ เป็นสิริมงคลที่ดีเหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านให้พิจารณาด้วยนะครับ เล่มนี้สวยงามครับ นาคเกี้ยว นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลงอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับ ร่องรอยของใบมีดก็มีการใช้งานนะครับ และร่อนออกเป็นลวดลายธรรมชาตินะครับ ลักษณะนะครับ เนี่ยครับ แสดงว่าเป็นเหล็กที่ผ่านการใช้งานมา เป็นเหล็กที่มีความเก่านะครับ เหล็กก็จะมีรอยผุออกเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ของอายุ 90 กว่าปีแล้วนะครับ จะให้ใหม่กริบกริบเนียนๆเหมือนปี 2 ปี ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับ เม็ดเล่มนี้ พุทธคุณดีเยี่ยมอยู่แล้วครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ 0647210959 ครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับผม ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ